โอ้โหคือแบบมันอารมณ์เหมือนมะพร้าวจิ๋วอะแต่มันเป็นพวงแบบสวยมาก เกิดมาไม่เคยเห็นเลยคือลูกอะไรเนี่ย
ผลไม้ขึ้นชื่อของพังงาที่หายากมากค่ะ
หายากมากเลยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาลองมาคล้องคออย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้คัน
เอาทำไมอะ
คันคันคัน
ฮะมันขันเหรอ
คันจริงๆหายากกว่าจะกินได้ต้องใช้เวลายี่สิบปี
เหรอมันหายากเหรอ ยี่สิบปี
ค่ะ
คือต้นกว่ายี่สิบปีกว่าจะได้กิน
ใช่ถึงว่าพอไปเก็บผลมามันก็จะยืนต้นตายค่ะ
นี่คุณมาดูตรงนี้ดิ นี่คืออันนี้คือไปเก็บมาแล้วประมาณตัวหนึ่งใช่ป่ะ
ไปเก็บมาแล้วไปเก็บมาแล้วค่ะ
นี่กี่วันได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยหรอ
ไม่ต้นหนึ่งประมาณสามร้อยพวง
ไหม หุย
ร้อยถึงสามร้อยพวง
หุยล้มเฮ้ย เฮ้ยเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้นหนึ่งเนี่ยคือ
สามร้อยพวงประมาณสองสามร้อยพวงเรื่องจริงนะ
พี่พี่ดำปีนแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ดำด้วยนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ โอ้ยระทึกแบบ ระทึกมาก คุณดูดิ โอ้ วันนี้พี่ดำบอกว่าอยากจะให้ดูพี่ดำกับพี่ๆบอกจะให้ดูของดีนี่คือพี่ๆนะชื่อพี่ๆให้เขาดูของดีของพังงานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะของขึ้นชื่อของหายากของฝาก
เนี่ย โอ้โหดูดิ
จะบอกว่านี่คือต้นต่ำที่สุด
ต้นที่เตี้ยที่สุด
เตี้ยที่สุด
หาให้ดูใช่ไหมนี่แล้วเขาก็ตัด อันนี้คือต้นยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปียี่สิบปี
เออชื่นบรรยากาศสดๆนะครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงบอกที่ เอฟ ซี จังหวัดอะไรตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
พังงา
พังงาครับ แล้วเดี๋ยวพอเขาเนี่ยเขาก็ตายนะ
เขาก็ตาย
โหนี่ครับระทึกเลยละฮะต่อมาคือระทึกแล้วเขาก็จะทำยังไงพี่ดำม้วนเหรอ
ระวังนะพี่ดำนะ
ครับจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผูกผูกไว้ก่อนเดี๋ยว
ผูกผูกไว้
ผูก
ผูกลูกไว้ก่อน
เอาเชือกผูกไว้กับลูกชก
เราเราจะเอามาเป็นเป็นพวงเลยเหรอครับพี่ดำ
ไม่เป็นตัดตัดเป็นเป็นเป็นช่อนี่
เป็นช่อ
เป็นช่อค่ะ
เราจะเขาจะตัดเป็นช่อ
มันมี
ผูกไว้ก่อนเดี๋ยวตัดตัด
ผูก ผูกไว้แล้วก็ตัด
ตัดแล้วก็โยนลงไป
ผูกตัดย่อนนะครับนะฮะต่อมาผูกตัดย่อนโอ้ย
เราต้องผูกกับลูกชกที่เราขึ้นไปเอา เอาเชือก
อันนี้คือความสามโอ้นี่ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
นั่นแหละตัดแล้วเอาเชือก
อันนี้คือห้ามเลียนแบบนะครับพี่เขาคือมืออาชีพจริงๆทำมานานมากแล้วเขาเอามีดเนี่ยตัดเดี๋ยวเขาจะ ห้อยลงมา ใครเกิดมาไม่เคยเห็นบอกทีนะครับใครชอบดูรายการผลไม้แปลกบอกทีนะครับ ใครอยากดูรายการเออชื่นก็ T A G P L E นะครับ Tagple นะครับ T A G P L E Tagple ดูเออสดชื่นเลยพี่เขาก็เนี่ยทำอยู่ แล้วมันห้อยเป็นพวงแบบสวยมาก โอ้ย ยี่สิบปีได้กินนะอย่างเงี้ย ห้อยมาแล้ว ห้อยมาแล้ว โอ้ยแล้วเราต้องคอยรับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สองถึงสามร้อยช่อ
ต้นหนึ่งจะได้สองถึงสามร้อยช่อแล้วต้องมีคนรับหรือปกติเขามาคนเดียว
ร้อยคน ไม่คนเดียวทำไม่ได้ต้องไปครั้งหนึ่งต้องหาสามคน
สามคน
ค่ะ
แล้วเรารับงี้ด้วยว้าว
มาพี่ดำมา ลง ลงมาเลยลงมาเลย
แล้วเขาก็โรยมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ครับรู้อย่างนี้
เห็นไหม
โอ้ย
มันลูกมันเล็กนะเลยมาเลย
โอ้ได้แล้วโอ้ย นี่ครั้งหนึ่งคือเก็บประมาณสอง
ปล่อยมาเลยไม่พื้ปล่อยมาเลย
ไม่พลื้อแปลว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะครับอุ้ยแต่เป็นแล้วเขาโดนหัวนะขั้นต่อมาคือไม่พลื้อ
ระวังนะ
ไม่พลื้อ
ไม่พื้ไม่พื้
แล้วเราต้องไปทำขั้นตอนไหนต่อ
ไปต้ม
ต้ม
ไปแกะ
ไปแกะ
ใช่แล้วเอาช้อนอ่ะสะกิดขึ้นมากิด
ตะกี้
ไม่เขาเรียกว่าแควกภาษาใต้
แควก แควก นะครับนะฮะต่อมาคือแควก
ใช่
แควก
แควกลูกหนึ่งจะมีสามเม็ด
ลูกนึงมีสามเม็ดเพราะฉะนั้นต้องแควกแควกแควก
ไปเที่ยวที่บ้านไป
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
วิชัยสาลีครับ
พี่วิชัยพี่วิชัยกำลังทำอะไรขั้นตอนเนี้ย
กำลังต้ม ลูกชกอยู่ครับ
ขั้นตอนแรกทำยังไงเลย
เติมน้ำในกระทะ
เติมน้ำในกระทะอันนั้นใหญ่ๆนะ
แล้วเปิดไฟแล้วก็ให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วก็ใส่ได้เลยครับ
เดือด เริ่มใส่ได้เลย
ครับผม
นี่นี่ปึ้ง
นี่ครับ
อันนี้คือน้ำเดือดแล้วใกล้ครับมา
ครับผม
มาต่อมาครับ ลูกชกต้ม นะครับใครอยากกินบอกแล้วไอ้ที่มันแตกแล้วเราลงได้ไหม
ได้ครับไม่
เออลง
ได้ใช่ไหม
เป็นไรครับ
ตรงเนี้ยเราต้องต้มเพราะว่ากินสดๆไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
เพราะมันคันไงมันต้องสุกก่อนค่ะ
ต้องต้องไม่สุกให้ยางมัน
ต้องไม่สุกก่อน ให้ยางออก
ออกก่อน
คือถ้ามียางเนี่ยคือห้ามเลย
ห้ามเลยครับ
ถ้าคุณเจอห้ามไปโดนเลย
ห้ามห้ามห้ามเลยครับ
แล้วน้ำมันไม่ดูดิแล้วยังไงคือต้องรอมัน เติมใหม่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเติมแล้วครับ
ไม่ต้องเติมแล้ว
ฮะ
เติมขนาดนี้แล้วครับน้ำ
เดี๋ยว
แล้วก็ใช้ ผ้า อะไรคลุมให้เม็ด
เออ
ให้ ต้มแล้วให้ด้วยอายมันครับอันนี้น้ำ
เอาแค่ไอมันเงี้ยเหรอ
ใช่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 
ให้อายเหมือนกับอบอ่ะ
โอ
เหมือ้นกับอบอันนี้ย้ายกระทะแห้งเฉยๆครับ
สุดยอดจริงๆเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆ
ครับผม
วันนี้คือแบบทึ่งมากผมเข้าใจแล้วคือน้ำเนี่ยเราไม่ได้ได้ว่าเอามันไปต้มหรอก
ครับผม
อันนี้มันอารมณ์เขาเรียกว่านึ่งไหม
ครับ ใช่
ฟังคำว่าต้มผมนึกว่าต้องใส่น้ำแบบ คือเราจะต้องใส่ตรงเนื้อให้มันแบบเต็ม
ครับผม ไม่ไม่ไม่ครับ
พออบน่ะผมคิดว่ามันจะต้องหาอะไรปิดแล้ว
ได้แล้วมันเป็นไงนึกว่าเอาไว้ด้วย ได้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยยัดเลยข้างๆเลยเห็นนะเขายัดใจเอามือยัดไปเลยเนี่ยเป็นเป็นผ้านะเนี่ย
ครับผม
เป็นผ้าเนี่ยยัดไปยัดไปยัดไป
ครับผม นี่คันมากครับ
อ๋อตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือ
มันเป็นมียางของมันครับ
ยางของมัน
อ่ายางของมัน
ที่เอามาเป็นสามอันเนี้ย
อ่าสามอันนี้
เดี๋ยววันนี้พี่วิชัยจะลองเอาไปทาตัวดูใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
คันมากเลยครับ
คือคันแบบสุดๆลาดต่อมาคือคันแบบสุดๆอย่างนั้นเราจะเอาลูกนี้ไปไกลๆตัวเราเลย
ทานเป็นผืนแดงหมดเลย
ล้างน้ำไม่ได้ครับ
ล้างน้ำก็ก็คัน
ล้างน้ำยิ่งลามใหญ่ครับ
ทำยังไงก็ได้อย่าให้ถูกยางข้างใน
แล้วแล้ว แล้ววิธีการถ้าเราจะแก้คันนะ
แก้ปัญหาทาแป้งหรือว่าทาเกลือ
ทาแป้ง
ทาเกลือ
ทาแป้งทาเกลือ
เกลือด้วยแป้งครับสองอย่าง
คนที่ว่าเขามากินลูกชกค่ะเขาต้องถามว่าลูกลานไหมลูกตาลไหม
อ่ะ
ลูกจากไหมไม่ใช่ค่ะ นี่คือลูกชกนะคะ
ผมเห็นอันนี้เมื่อกี้เม็ดแตกนะอันนี้มาโยนใกล้ผมนะ
ลูกชกคือ อ่า ลูกชกก็คือลูกชกไม่ใช่ลูกชิดนะคะ
จริงป่ะ
เลือ
มันต่างกันยังไง
ต่างกันมากจากก็อยู่ในเลนลูกลานเคยเคยเห็นไหมคะลูกลานคนภาคกลาง
เคยกินเลยแหละ
เคยอ่านั่นน่ะก็คือแต่ว่าลูกชกมันต้องอยู่บนเขาเขาหินเท่านั้น
ครับอยู่ข้างเขาอย่างเดียวครับอันนี้
อ๋อ
เขาอยู่ข้างเขาแล้วต้องเป็นเขาหิน
นี่อยู่ชกบ้านครับ
อันนี้คือลูกชกบ้าน
ครับผม
ไม่ใช่บ้านอ่ะอันนี้มันคือภูเขานะ
อ่านั่นแหละ
เขาเรียกว่าลูกชกบ้านและลูกชกหมูมีสอง
ขออยู่ชกบ้านเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ
แบบค่ะ
อ่า
ถ้ากินนี่คือปาก
อันนี้คันครับ
เบินเลย
มันเลยครับต้องต้มอย่างนี้ก่อนแล้วไม่ปาดหัวแล้วไปเชื่อม
ปากคือคันเลย อ่ะแล้วนี่คือลูกเนี่ยมันแตกต่างกันนะอันนี้คืออะไรเนี่ยมันก็มีสามแฉกเหมือนกันแต่ลูกเล็กแล้วก็
ครับผม อ่าครับ ลูกเล็กกว่าครับ
สี
ลูกชกบ้านครับ
ลูกชกบ้าน
อาต่อมาลูกชกบ้านอันนี้คือ
อันนี้ชกหนู
ลูกชกหนูค่ะ
ลูกชกหนู
ค่ะ
ครับผม
ลูกชกหนูเนี่ยสีเข้ม
ค่ะ
ครับ
ลูกเรียวอันนี้คือลูกชกพังงาอันนี้คือลูกชก
หนู
หนู
หนูครับ
ลูกชกบ้านเนี่ย
ครับผม
ใช่ค่ะใช่
ก็คือลูกมะพร้าวจิ๋วเลย
เอ่อใครลูกมะพร้าวครับ
ลูกมะพร้าวจิ๋วเลย
เหมือนลูกมะพร้าวเลย
แล้วก็มีขั้วแบบนี้แล้วก็ ก้นของเขา
อ่า
ค่ะ
จะเป็นยังไง สาม
สามเหมือนกันสามเม็ดเหมือนกัน
สามเม็ดนั่นนะคะสามเม็ด
สามเม็ดที่บอกว่าต้องมาแควก
แพ็คอะค่ะ
แควก
ครับก็ครับก็ปาดแล้วก็แกะเพชรสามทีครับอันนี้
แควกสามที แต่อันนี้คือสีเข้มเลย
ครับ
เหมือนกันนะนี่ลูกนี้ก็มีสามเม็ดเหมือนกันนะ
แต่ก็สามเม็ดเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม
แต่สีจะเข้มเลย
เข้มกว่า
เดี๋ยวพาดูเลยครับมาก่อน นี่ครับโอ้นี่ โอ้ย อีกสักลูกอีกสักลูก อันนี้คือลูกชกหนู โอ้ย
อืมแตะต่างกัน
เนี่ยมันมันมันแตกต่างกันเลยนะ
ครับผม
อันนี้คือลูกชก ลูกชกไอ้นี่ ลูกชกบ้านพังงาอันนี้ลูกชกหนู
ค่ะ
อย่าไปโดนนะอย่า
เอามาครับ
อันนี้
ไปโดน
ห้ามโดนยางเลยเ
ครับผม
ห้ามโดน
ขาบอกว่าถ้าโดนยางเนี่ยคือ
ทันนะ
คันร้องไห้อะ
ครับ
คันร้องไห้อันนี้คือลูกชกบ้านพังงาอันนี้คือลูกชกหนู สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับถ้าคุณเจอแบบนี้คุณห้าม ไปโดนเลยในส่วนที่เป็นยางเพราะว่า
อ่า ครับผม
จะคันแบบถึงที่สุด
ครับครับ
อันบนคือลูกชกพังงาลูกชกบ้านอันนี้ยังกินไม่ได้นะ
ยังกินไม่ได้ค่ะต้องต้มประมาณสองชั่วโมง
ยังกินไม่ได้ครับ
ต้มสองชั่วโมงอันล่างคือลูกชกหนู โอ้ยดูคุณดู โอ้ย โอ้ย ยังกับลูกมะพร้าวเล็กๆกันเนอะแล้วก็เอามันโอ้ยแล้วบอกจับไม่ได้แล้วเอาไปก็จับได้อะ
นี่นี่เกี่ยวขึ้นมาก่อนครับ
เกี่ยวขึ้นมาก่อนแล้วก็จับร้อนไหมร้อนไหม
แล้วก็โยนครับ ร้อนนิดหน่อยครับ
อ๋อไม่เอาละไอ้คำว่านิดหน่อยของผมอะไอ้คำว่านิดหน่อยของเขาที่ไรผมจับพองทีไหนลองดูลอง
ร้อนครับ
ว้าย
ร้อนร้อนร้อนครับ
อุ้ย นิดหน่อยผมไอ้คำว่านิดหน่อยเนี่ยมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วในชีวิตของผมอะร้อนมากอันนี้ก็มือก็ทำได้เนี่ยควันยังชุ่ยอยู่เลยแล้วผมบอกให้
ครับ ครับ
กลิ่นมันหอม
ครับ
มาก หอมสุดๆหอมแบบ เหมือนกลิ่นใบเตยที่มันแรงๆอ่ะหอมแบบ
ครับ ธรรมชาติครับ
หอมพุ่งอ่ะ
ครับ
หูย แล้วอันนี้คือยางมันหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือเราเนี่ย
หายได้ครับ
หูย ใครเกิดมาไม่เคยเห็นบอกคุณดูดิเกิดมาในชีวิตอ่ะ เกิดมาในชีวิตเนี่ยผมเคยเห็นครั้งแรกนะอ่ะ ผมว่านะกว่าจะตักเสร็จนะครับมือต้องมีพองอ่ะ
ครับ
หูยเนี่ย ขึ้นมาแบบร้อนๆนะอันนี้กินได้ยัง อันนี้กินได้ยัง
นี่กินได้แล้วครับ
ฮะอันนี้กินได้แล้วเหรอ
กินเปล่าๆได้แล้วมันสุกแล้วครับ
กินเปล่าๆ
กินเปล่าๆได้เลยเหรอ
ถ้าเราไปแกะได้
ได้แกะ
พี่วิชัยกัดเลย
<laughs> ยังไม่ต้องไปปาดแล้วแกะเอาเอาเม็ดข้างในครับ
ต้องปาด หูยนี่ยาก ขึ้นก็ยากอันนี้เขาเรียกลูกชก ลูกชกนะครับแล้วจะกินก็ต้องไปปาดปาดเสร็จก็ต้องไปแควกแควก
ปาด แคะ เฟกออกเฟกออกครับ
แควก แควกถึงสามครั้ง
ครับสามเม็ดเลยครับ
เพราะว่ามันมีถึงสาม
สามเม็ดครับ
สามเม็ดอาไปครับปาดเทยากมากขั้นตอนนี้คือ เราต้องไปซื้อพัดลมมา หนึ่งตัว นะมันไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อพัดลมเนี่ยไม่ได้เลย โอ้ยโอ้มาแล้วครับคนถ่ายแล้วครับเราเรามันจะบึ้มเลยมันจะบึ้มเลยว้า ไม่บึ้ม โอ้ยสวยมากผมขอรูปสักรูปนึงเถอะนี่มะพร้าวจิ๋วมะพร้าวจิ๋วทอดเหรอ มะพร้าวจิ๋วย่าง เกาลัดอบเฮ้ยมันคืออะไรเกินมา
ครับ
ลองจับนะครับเดี๋ยววันนี้พี่วิชัยจะลองใช้มือเปล่าจับดูเฮ้ยจับได้เหรอ
จับได้ครับ
เดี๋ยวลองดู
แต่มันเลาะจับนานไม่
เฮ้ยสวัสดีครับคุณแม่ ขั้นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับขั้นตอนนี้
คือ
แควก
แควกลูกชก
แควกยัง
แควกลูกชกค่ะ
มาดูเครื่องเลยเครื่องนี้สุดยอดมาก แม่ประดิษฐ์เองเลยปะเนี่ยนี่คือ
ทำเองทำเองค่ะ
เครื่องนี้ คุณแม่ทำเอง
ทำเองนะ
ไม่มียางก็คือไม่คัน
อืมกินได้แล้วแต่ว่าต้องล้างก่อนนะล้างให้สะอาดยังไม่ขาวทีค่ะต้องแช่น้ำประมาณหนึ่งถึงสองคืน
คือตัดออกมาอย่างเงี้ย
ตัดนี่คือตัดก่อนค่ะตัดแล้วค่อยมาแควก
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยแบบ
เราก็เริ่มห่างกันแต่เช้ากว่าจะต้มอะไรเสร็จก็วันหนึ่งเต็มๆ
เนี่ย ใช่ทำ
เป็นวัน
ทำแบบนี้ทุกๆวัน
ๆแควกเนี่ย ก็คือแควกแควกลงไปสามที ออกมาเป็นลูกชกแบบนี้คุณดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นนะ เห็นนะ โอเคเนี่ยแควกแควกออกมา เห็นนะ แล้วเสร็จปึ้งมันก็ยังไม่ขาวนี่ใช่ป่ะเห็นนะ
ค่ะ ยังไม่ขาวค่ะ
แล้วต้องทำยังไงต่อ
ไม่เราต้องไปล้างประมาณสามสี่ห้าน้ำค่ะ
ล้างสี่ห้าน้ำเลย
สี่ห้าน้ำแล้ว
ถึงจะได้ชิม
ต้องผ่านไปหนึ่งคืนก่อน ล้างไปแล้วต้องแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วมันจะเป็นสีขาวค่ะอยู่ในกะละมัง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยค่ะนี่มันจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหมอดแบบนี้ค่ะ
มอดคืออะไรมอด
เนี่ยค่ะเนี่ยที่คันๆนะคะแบบนี้เนี่ย
ไหน
นะคะ
อ่าเนี่ยครับ
สีดำๆอะไรอะไร
ที่ดำๆเนี่ยเขาเรียก
หมอดหมอดลูกชกค่ะต้องไปล้างออกให้หมด
มอด อ๋อ
นี่ค่ะ
หมอดลูกชกหมอดลูกชกก็คือสีดำๆเนี่ยที่เราถ้าเราแต่ก่อนถ้าเราไปโดนเนี่ยมันจะคันเลยอ่ะ
สีดำ มันจะคัน นี่ยังกินต้องไปล้างน้ำล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำให้ก่อนก่อนจะมากินได้
อื
นี่ค่ะ
ม อันนี้คือแช่ไว้เพิ่งหนึ่งคืน
แช่เพิ่งหนึ่งคืน
หนึ่งคืนเนี่ยก็คือยังไม่ขาว
ไม่ขาวครับไม่เนี่ยแบบแบบนี้ค่ะ
ไม่ขาว สีมันก็จะแบบ
เนี่ยค่ะเราต้องล้างน้ำวันหนึ่งสองรอบค่ะ
อันนี้คือยังล้างไม่เสร็จนะ
เนี่ยยังล้างไม่เสร็จเนี่ยเพิ่งแกะค่ะเพิ่งแกะเห็นไหม
ล้างสี่วันนะไอ้กี่วันนะ
ไม่ไม่วันหนึ่งละสองรอบเช้าเย็น
ล้างวันละสองรอบเช้าเย็น
เนี่ยค่ะ มันเห็นไหมมันจะมียังยังมีหมดอยู่เลย
หมอด
อ่า
คือจนกว่าหมอดไปแล้วเดี๋ยวมัน
ใช่ต้องล้างให้สะอาดอะค่ะ
เดี๋ยวมันขาวเองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้เริ่มขาวแล้วอันนี้กี่วัน
อันนี้ก็เมื่อคืนเหมือนกันค่ะ
เหรอแต่อันนี้มันดูขาวกว่าเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่มันมันมันล้างแล้วไอเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ใช่ใช่มันเป็นคนละแบบค่ะ
แบบไหนที่เรา
นี่คือลูกชกหนูอันนี้คือลูกชกบ้านมันมีแบบต้นอ่อนและแบบต้นแบบหนึบๆอะค่ะมีสองแบบ
อ๋อ หุ้ยหนึบๆนี่ดูน่ากินมากเลย
นี่หนึบหนึบไอ้นี่แบบอ่อนค่ะนี่แบบอ่อน
อันนี้คือลูกชกหนู
ลูกชกหนูนุ
ลูกชกหนูจะดูแบบ
เนี่ยค่ะ
อ่อนๆกว่า
อ่อนๆกว่า
ดูนิ่มกว่า
นิ่มกว่า
เล็กกว่า
ค่ะลูกชกพังงา
มันก็จะกลมๆเลยเนาะ
เป็นเป็นแบบกลมๆเลยค่ะ
โอ้น่ากินอ่ะ
เนี่ยค่ะ คือจะให้ให้ให้เห็นความแตกต่างเลยว่าลูกชกหนูกับลูกชก ลูกชกบ้านมันเป็นแบบนี้ค่ะคนละแบบกันมันจะไอ้นี่แบบหนึบๆมันเป็นฤดูที่ว่าเริ่มจะ มันมีทั้งอ่อนและแก่
ลูกชก พังงา
ลูกชกพังงา
ลูกชกพังงาลงท้องครับ
มันจืดไม่ออกอะไร
มันมีกลิ่นอ่ะ
มันแบบนี้แหละแต่ว่าพอไป
มันมีกลิ่นที่ หอมเป็นแบบ มันหนึบหนึบอ่ะ
มันมีทั้งหนึบทั้งอ่อนนะ
อืม
มันมีทั้งหนึบแล้วทั้งอ่อนมันแล้วแต่ฤดูมัน
ลูกเนี้ยน่าจะอ่อน
อ่อน
ลองดูนะ
มีมีทั้ง
โอ้โห
เขาเอาไปใส่แบบว่าในในชาไข่มุกบ้าง
ห้าผมคิดนะ แค่เนี้ย แล้วอันเนี้ย โรยกับน้ำตาลเขา แค่เนี้ย แค่เนี้ยเลย แล้วกินอ่ะ ลูกชกโรยน้ำตาลลูกชกครับ อร่อยแล้ว
อันนี้คือแบบหนึบ
แต่เขาชอบแบบหนึบกันใช่ไหม
ใช่เขาชอบแบบ
หนึบมันจะมันมากอ่ะ
มันจะมันเคี้ยวกรึบกรึบกรึบ
เออ มาครับ ลูกชก แบบอ่อนลอยแก้วร้านพี่ปีเด็กพังงา
แก้ว พี่พี่เด็กพังงา
ลงท้องครับ แบบอ่อนอร่อยนะอารมณ์ลูกตาลอ่อนเหมือนกันแต่หนึบกว่า กินต่องถ้วยได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่แกะ
อันเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แบบอ่อนอ่ะ
มีหมดเป็นอะไรนี่
ดีมากรู้สึกกินแล้วรู้สึกแบบ เรารู้สึกว่าเราปีนเขามาเหนื่อยๆทั้งวันกินแล้วมันชื่นใจมันเย็นใจมันสดชื่นหัวใจ
ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะ
อยู่กับธรรมชาติผมมาอยู่ตรงนี้ผมมีความสุขมากอยู่ขับรถมา ถ้าวัดจากบ้านแล้ว ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสามชั่วโมงที่ผมขับมา สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงคิดว่าจะลงใต้ไปเรื่อยๆมันสนุกมากมันอยู่แล้วมีความสุขมากมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำ ปลูกป่ามากๆอยู่แล้วมันร่มรื่นอากาศแดดเปรี้ยงๆเงี้ยแต่อยู่ตรงนี้มันร่มรื่นมันสดชื่นหัวใจจริงๆเดี๋ยวผมจะกลับไปปลูกป่าผลไม้แจกฟรีละมาครับลูกชกลงท้องครับ อือหือ อือหือ ตากล้องครับ
เออสดชื่นไง
สดชื่ น
ภาคกลางเขาเรียกแกงเหลืองค่ะ
แกงเหลือง
ใช่ใช่
โอ้ย
แป๊บนึงนะคะ
แล้วเราเอาลูกชกเนี่ยอารมณ์แบบไข่ปลาริวกิวอ่ะนี่ได้อะไรอ่ะ
กะปิค่ะ
ใส่กะปิด้วยเหรอ
ใช่ต้องใส่กะปิค่ะแกงใต้
โอ้โห
ต้องถึงเครื่องถึงนี่ค่ะถึงกะปิ
เนี่ยผมอยู่ใต้หลายวันนะไปไม่เป็นเลยอยู่ติดใจอาหารใต้อ่ะ
<laughs>
อยู่มาแล้วประมาณสัปดาห์กว่าๆ
ตามร้านอาหาร อ่ะ
ตอนเนี้ย
อ๋อ
ยังไม่ไปไหนเลยตอนตอนมาสุราษฎร์สุราษฎร์มาพังงาพังงาเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวดูกันต่อ
นี่ นี่ค่ะเขาเรียกว่าไข่ปลาสวรรค์ถ้าตามเมนูที่ว่าตามร้าน
อ่ะ แกงส้มไข่ปลาสวรรค์
ปลาสวรรค์ค่ะ
อ๋อเขาเรียกที่นี่เขาเรียก
คือพูดง่ายๆตามร้านอาหารนะคะที่เขารับลูกชกไปขายค่ะ
อ๋อ
เขาเขาก็ไปตั้งเมนูใหม่ก็ว่า แกงส้มปลาไข่เนี่ยไข่ปลาสวรรค์
อ๋อ
<laughs> เอามาจากบนเขาค่ะ
ไข่ปลาที่มาจากสวรรค์
อืม
คือต้องเป็นไข่ปลาที่ต้องปีนขึ้นไป
นี่ค่ะ นี่นะคะค่ะ
ปลาโอ ใส่เลย
แต่บางคนชอบปลาพงปลามงแล้วแต่นะคะ
แล้วแต่เอาปลาตามชอบเลย
ใช่ใช่
อ่า
เดี๋ยวเรา
แต่ไข่ปลาต้องไข่ปลาสวรรค์
ใช่ไข่
พี่ๆเด็กพังงาเข้าครัวนี่รายการนี้ครับบีบมะนาวลงไป
ใช่แกงส้มต้องใส่มะนาวนะคะ
อืมถ้าบ้านพระสูตรผมนะผมจะใช้
มะขามเปียก
มะขามเปียกอ๋อ
มีหมดแต่ว่าที่คนใต้จริงๆอ่ะ
สูตรเนี้ยจะกินอย่างนี้
ก็คือเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติมะนาวแพงลูกห้าบาทแบบนี้ก็มะขามเปียก
อ่า ก็คือว่าที่เนี่ยเขาจะใช้มะนาวในการทำ แกงส้มผมเลยถามเขาว่าถ้าเป็นผมทำเองเนี่ยผมจะใช้มะขามเปียกแต่ถ้าผมทำเองจริงๆอ่ะถ้าผมจะกินจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมจะใช้เลยคือจะใช้เชฟอาร์มร่อยอีหลี่ไปทำให้เขาทำเขาทำอร่อย
แกงส้ม
<laughs> ใช้คนอื่นทำ
ปิดไฟแล้วนะ
ได้เลย
โอเค
ปิดไฟใส่ก่อนเปล่า
ใช่ มีมุกตลอดเลย
<laughs> แกงปลาแกงไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
แกงส้มแกงเหลือง
แกงส้มไข่ปลาสวรรค์
ใช่
หูยชื่อเมนูสุดยอดอะก็เลยปลาสวรรค์นะ
นี่ค่ะต้อง
หูย
แกงส้มต้องต้องเงาะต้อง
ต้องมาหากินที่พังงาที่เดียวอะ
ที่ต้องหากินที่พังงาและที่บ้านหนูนี่แหละ
ไข่ปลาสวรรค์นะครับ ผมต้องกินไข่ปลาสวรรค์ก่อนเลยสักสองสองไข่ ใครชอบกินไข่กี่ฟองนะครับบอกเลยต้องใส่ไข่กี่ฟองเธอถึงจะมองว่าคนพิเศษฮันนะ
ใช่
พี่ๆบอกว่าใส่มาวันนี้เป็นร้อยฟอง
ใช่
แกงส้มไข่ปลาสวรรค์หรือว่าแกงส้มลูกชกลงท้องเอิร์ธครับ หืม หืม กล้องถาม
ร้อนหรือเผ็ดร้อนหรือเผ็ด
ตากล้องถามว่าร้อนไหม ร้อนยังไม่รู้ ยังไม่รู้เผ็ด พี่
หืม
เขาบอกเผ็ดนะเผ็ดนะ
ไม่ แกงใต้มันต้องเผ็ดไหม
แล้วมันเป็นเผ็ดที่ผมชอบอ่ะดิ
แกงใต้ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่แกงใต้แล้ว
แล้วแล้วผมอะเมื่อวานนะผมนั่งกินแกงส้มกับตากล้องนะตากล้องเขาน้ำตาไหลอะพี่
ใช่
แล้วผมทำไงรู้ไหมเนี่ยผมจะกินดูจำลองเหตุการณ์เมื่อวานให้ดูคือผมกินเนี่ยนะพอผมใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่น้ำคกๆเลยถ้าเผ็ดแล้วต้องคกเผ็ดแล้วต้องเผ็ดแล้วไงรู้ไหมแล้วกินผมมานั่งกินแบบเงี้ย ผมไม่สามารถหยุด
<laughs> หยุดกินได้
ไม่หยุดหยุดหยุดไม่ได้เลยถ้าหยุดได้เผ็ดเลย
อืม
ถ้าหยุดปั๊บเผ็ดเลย อือหือ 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 อันนี้คือเผ็ดปกติ
เผ็ดปกติ คนใต้มันต้องกินแกงเผ็ดอ่ะ เผ็ดจริงนะ
โอ้โหแต่เผ็ดแบบมันเป็นเผ็ดที่ อร่อยมากๆน้ำตาจะ
น้ำตาจะร่วง
พี่เขามองเห็นน้ำตาผมด้วย ไข่ปลาสวรรค์นี่คือสุดยอดคือกินแล้วมันกรึบ มันมัน โอ้ย น้ำตาไหลเลยอะน้ำตาไหลเลยลงลงเอิร์ธครับ น้ำตา อร่อย อือหือ อือหือ สุดยอดเลยเนาะ วันนี้เป็นวันที่สุดยอด อีกวันหนึ่งของเอิร์ธชื่นเลย คือความกรึบของเขา ความมันของเขาเมื่อโดนไปอยู่ในแกงส้ม เมื่อโดนปลาที่มันมันมัน ปลานี่มันมาก มันเป็นแกงเหลืองที่มันเผ็ดมากๆแต่พริกแกงหอมมากๆโดนอันนี้เข้าไป พูดว่าอร่อยอ่ะคือคืออร่อยสุดๆอ่ะเจริญอาหารหยุดไม่ได้กินต่อ อืม
เผ็ด
พี่ก็กลัวผมเผ็ด พี่คำเนี้ยขาย คืออร่อยเลยอร่อยแบบ
ทำไม่ทันทำลูกชกคนเดียว
พี่เขาบอกว่าเอิร์ธ
ทั้งตัดทั้งเก็บ
เอิร์ธ กลัวเผ็ดผมรู้ไหมว่าผมอยู่ใต้มาน่าจะเกินอาทิตย์ละเกินสัปดาห์ละ เพราะว่ารู้ไหมติดใจทั้งธรรมชาติ
อืม
มันอุดมสมบูรณ์แล้วอยู่แล้วมีความสุข
ใช่ใช่สบายตา
มีแรงบันดาลใจเออมันสบายตาสบายใจสดชื่นแต่อันเนี้ยคือทีเด็ด
มันไม่วุ่นวายอะพี่
ลงน้อง สดเฮ้ สุดยอดมากๆวันนี้ผมไม่มีอะไรจะกล่าวกับพี่ๆเลยเพราะว่าเจอกันน่ะไปปีนต้นลูกชกให้ผมดูไม่พอยังมาทำแกงส้มที่อร่อยมากวันนี้ผมขอมอบพวงมาลัยให้กับพี่นะครับระวังคันนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะครับเป็นพวงมาลัยแห่งความอร่อยที่ผมมอบให้นะครับให้อุดหนุนแล้วแล้วเราจะไปแจกแล้วก็ให้เขาโปรโมทร้านฟรีด้วยนะครับ
ลูกชกนะคะของดีเมืองพังงานะคะของฝากของขึ้นชื่อยี่สิบปีกว่าจะได้ผลนะคะขอฝากด้วยนะคะกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะติดต่อมาได้ที่ Facebook พี่เด็กพังงาค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง ห้า สาม แปด เก้า สอง ค่ะแบบกระปุกจัดส่งทั่วประเทศนะคะมีราคาปลีกราคาส่งนะคะกระปุกละยี่สิบบาทราคาส่งราคาปลีกกระปุกละยี่สิบห้าบาทค่ะแบบนี้ค่ะพร้อมทานค่ะ
คืนอย่างกับน้ำผึ้งเลยเนี่ยผมซื้อแล้วเหมาแล้ว
นะ น้ำใช่น้ำ
อร่อยมากอย่างกี่บาท
น้ำตาลเหลวค่ะ
น้ำตาลเหลวกี่บาท
ขวดละสี่สิบบาทค่ะ
อันนี้อร่อยมากเนี่ย
ขวดเล็กนะคะขวดใหญ่เจ็ดสิบบาทค่ะ
ยังกับน้ำผึ้งเลยอันนี้อร่อยมากแล้วก็
ค่ะ
น้ำตาลกิโลเท่าไหร่
น้ำตาล กิโลละอ่าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ร้อยเก้าสิบบาท
มีแบบกระปุกด้วยนะคะมีแบบกระปุกด้วยค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็มีไอ้แบบนี้นี่
น้ำตาลแว่นค่ะ
น้ำตาลแว่น
ต้องมีเป็นโหห่อละหนึ่งร้อยบาท
มีกี่อัน
ยี่สิบห้าแว่นค่ะ
คือทำเป็นแว่นๆ
ค่ะ
ถ้ามาเนี่ยจะทำแกงส้มให้กินเลย
ได้อำเภอเมืองตำบลบางเตยจังหวัดพังงาค่ะ
<laughs>
ศูนย์ แปด สอง แปด สอง ห้า สาม แปด เก้า สองค่ะ
อันนี้ขอทุกคนสดชื่
สดชื่